สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมคนเดิมนะครับ Furry ที่เปลี่ยนไป <laughs> เออผมรู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนที่เอ่อกำลังมองผมอยู่ข้างหลังนะไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าคนดูช่วยดูหน่อยสิผม หวาดกลัวจริงๆเลยอ่ะ ก็ไม่มีนี่นะเฮ้ยอะไร <laughs>
แต่กูเอง
เออเพื่อนผมนะครับ
กลับมาแล้วกูกลับ
กลับไป
กูกลับมาจากนรกสอย แล้ว
ตัวมีมีเดี๋ยวมีคนถามนะทำไมตัวละครพี่เปลี่ยนไปครับเมื่อก่อนยังมีแบบผีบนหัวกันพวกนี้หายไปไหนครับโดนลบเหรอ
กูโดนขโมย
<laughs> หรือว่าโดนหรือว่าเวลาพักร้อนไอ้เหี้ย
เวลาพักร้อนไปพวกนั้นพวกพวกนั้นมันไม่มีเวลาลาพักร้อนหรอก
อ่าวันนี้เรามาทำอะไรกันครับเรามาหนึ่งหนึ่งกันใช่ไหมครับเพราะว่าพูดอะไรก็มีแค่เนี้ย <laughs>
กลายเป็น
เข้ามา เข้ามา
แอมเราอะ
เข้ามา
เฮ้ย
กูไว้เขา
ตัวละครอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เออนั่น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 กูตีเขาบอกแม่ อ่าผม
ทำไมกูไม่ใส่เสื้อผ้า กูไม่ใส่เสื้อผ้า
อะไรนะเพื่อน
ดูดูตัวละครกูดิ
ไม่รู้แหละ
ไม่ใช่ ว่าต่อฟะ
เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยไม่ได้ไง
เกิดเป็นไปแล้ว
โป่ง ตาบอดชั่วคราว เอ่อคนดูจำคลิปก่อนได้ไหมครับที่ผมที่เพื่อนผมบอกว่าเราเอียงว่าเอาคลิปที่ตัวเองชนะชนะมาลง <laughs>
เออ
เชียร์ใครครับ
อย่าเผลอให้กับสป
เชียร์เพื่อนผมกดหนึ่งเชียร์ผมกดกดเลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เลขมือตัว
กด
อะไรอะไรอะไร
กดเลขเจ็ดห้า อ่าไม่โดน
โอ้กูแก ตาบอดสาไม่ได้เอ๊ะ
ไปไหนอย่ามายุ่งกับคนตาบอดดิ คนตาบอดเขาไม่มีอะไรทำด้วย
อุ้ยเอาว่า
อ่ะ
เอาว่าตึงว่าตึงว่า
โอ้แหละ
อุ้ยไม่โดน
คนตาบอดตาบอดเกินไปไม่
ขอใช้สมาธิก่อนนะครับ เอ้ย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 
อ่าไม่โดน
โดนไงโดนไงสองหนึ่งสองหนึ่ง
อ่ะ โดนยิง
ทำไมซิมูอีกตกไปวะ
อ่ะ
โป้งสามหนึ่งสามหนึ่งไม่รู้ตัว ซิมูโตะซิมูโตะ
นี่
เดี๋ยวผมจะแข่งกับทุกคนเลยนะครับใครท้าผมได้
เออ
นี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งถึงกูยิงได้ไงกูก็ไม่รู้กันเถอะ
เออ
เอ็กใครใครใคร
โดน
แน่กูปลุกกำลังใจเว้ยใครแพ้เป็นเกย์
อ่ะ เอาแล้วเอาแล้วโอเค
ด่านนี้นี่
อ่าฮะ
โป้งไม่โดน
โอ้แอะ ผล ละ
โอ้ยกระตุกไอ้เหี้ย
ตกตายเลย
กระตุกตายเลย
ตายเลย
ไม่ไม่โดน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  ไม่จริง ไม่จริง
เอ้มันคือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นโอ้
ไม่ไม่ยอม ไม่ยอมกูไม่ ปังอ่ะ กูโดนกูโดนไล่หลังไอ้เหี้ยเมื่อกี้
พ้นแล้ว
จะไว้จะไว้
อืม
จะไว้
ไป พ้นละ
จำไว้
What the fuck
เดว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 
What the fuck เฮ้ย เอากลับไป
เนี่ยโผล่มาจากไหน
ครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
กูตกใจ กูยังตกใจอ้าว
บูตกใจดิ